พวกเขาจึงมีความผูกพันกัน เหยาเหยาเอาภาพวาดของกัวเลี่ยงมาปักลงในผ้าเป็นผ้าปักที่สวยงามมาก
นี่ <laughs>
เหยาเหยา เจ้าละเอียดมาก ดูแล้วเหมือนภาพวาดจริงๆ
พระเจ้าวาดได้สวย ไม่อย่างนั้นข้าคงปักไม่ได้
ไม่หรอก เจ้าปักตามภาพ ปักได้ถูกใจ ตรงใจข้ามาก
เป็นเพราะความใกล้ชิด ทำให้กัวเลี่ยงขอท่านกัวแต่งงานกับนาง
ท่านพ่อ ข้าขอแต่งงานกับเหยาเหยา อนุญาตข้าเถอะนะ
เรียก พ่อได้หาคู่ครองให้เจ้าเรียบร้อยแล้ว เจ้านี่ โอ้ยไม่คุยแล้วข้ามีธุระ
ไม่ได้นะ ท่านพ่อ ข้าขอแต่งงานกับเหยาเหยา ไม่งั้นข้าจะไม่แต่งตลอดชีวิต
เหลวไหล ผู้หญิงชื่อเหยาเหยา พ่อไปสืบมาแล้ว นางไม่แค่ผู้หญิงที่ขายของข้างถนนเท่านั้น สกุลกัวของเราเนี่ยรับลูกสะใภ้อย่างนั้นไม่ได้หรอก เจ้านะลืมนางได้เลย
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
กัวติ่งซานรังเกียจฐานะของเหยาเหยาเขาไม่ยอมรับปากกัวเลี่ยง ส่วนแม่ของเขาก็รู้เรื่องนี้ นางผิดหวังต่อกัวติ่งซานก็เลยไปอยู่สวนหลังบ้านเพราะว่านางไม่สามารถพูดอะไรได้ และก็ช่วยอะไรกัวเลี่ยงไม่ได้เลย
เหยาเหยา พ่อของข้าน่ะ คัดค้านพวกเรา ไม่ให้เราแต่งงานกัน
อย่าทำอย่างนี้สิ เจ้าอย่าเสียใจไปเลย ถือว่าเราไม่มีบุพเพต่อกัน
เหยาเหยา ไม่ว่ายังไง ข้ายอมตาย แต่ไม่ขอเลิกกับเจ้า
เหยาเหยาบอกให้กัวเลี่ยงเลิกกับนาง แต่ว่ากัวเลี่ยงไม่ยอม เพราะว่าพวกเขามีความรักที่แนบแน่น พวกเขาจึงคิดฆ่าตัวตายพร้อมกัน
ที่นี่สวยเหลือเกิน
เหยาเหยา ข้าผิดต่อเจ้า ที่ข้าแต่งงานกับเจ้าไม่ได้
เจ้าอย่าพูดอย่างนี้สิ ความรักที่เจ้ามีต่อข้า ชั่วชีวิตนี้ข้าก็ชดใช้ไม่หมด
เหยาเหยา เจ้าเสียใจไหม
ข้าไม่เสียใจเลย
เหยาเหยายึดมั่นในความรัก ก็เลยทนถึงเวลาอ่อน
คุณชายทำอะไรคุณชายทำอะไรเดี๋ยวไม่เอา
แต่กัวเลี่ยง
คุณชายจะทำอะไรเนี่ย
ถูกคนใช้และกัวติ่งซานขัดขวางเอาไว้
จับมัน
คนใช้ในบ้านใช้กระบองฟาดเขาจนหมดสติและนำตัวเขากลับบ้าน
เหยาเหยา
มิน่าล่ะตอนที่ข้า เห็นท่านพ่อกำลังคุยกับท่านข้าคุ้นหน้ามาก ที่แท้ก็เป็นฮูหยินนี่เอง
ตั้งแต่ข้าเป็นเด็ก ข้าชอบวาดรูปมาก
ซือถูฮูหยิน เจ้าพูดเรื่องอะไรอยู่ ข้าคือแม่รองของกัวเลี่ยง แต่เจ้ากลับพูดเรื่องที่ไม่น่าพูด และเจ้ายังดูถูกข้าด้วย เจ้ามีเป้าหมายอะไร
เป้าหมายของเราง่ายมาก เราต้องการสืบหาฆาตกรเพื่อให้ผู้ตาย ได้ไปสู่สุคติ
เสี่ยวเยี่ยเชิญเจ้าพูดต่อ
เมื่อ3 ปีก่อนเพราะว่าพ่อของเขาขัดขวาง ไม่ให้เขาได้แต่งงานกับเหยาเหยา พวกเขาก็เลยฆ่าตัวตายที่นี่ เหยาเหยาถูกน้ำพัดไปถึงเชิงสะพาน บังเอิญอูคุยหยวนตกปลาอยู่เขาก็เลยช่วยเหยาเหยาขึ้นมา ส่วนกัวเลี่ยงเขาเสียใจอย่างมาก ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือน
ดีดีดี
หลังจากกลับถึงบ้าน
ว่าไปถึงไหนแล้วเหรอฮะ
เขาก็จำไม่ได้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ดูสิครับ
ไหนดูสิ
กัวติ่งซานทำเพื่อสลายความรักของกัวเลี่ยงและเหยาเหยา
โอ้ โอ้ ไม่เลว
จึงจัดการแต่งงานให้กัวเลี่ยง
<laughs> อืม ดีดีดี
กับหลินหยีอี้ หลังจากนั้นก็ให้พวกเขาไปเรียนวาดรูปที่เจียงหนาน
ยังคิดถึงเหยาเหยาอยู่ไหม
ฮะใครคือเหยาเหยา
โอ้เจ้าจำไม่ได้แล้วดีดีพอจัดการเรื่องแต่งงานของเจ้ากับคุณหนูหลินนะพวกเจ้ารีบแต่งงานก็ให้เสร็จแล้วก็เดินทางไปเจียงหนานเพื่อเรียนวาดรูปเลย <laughs>
ดีครับ ท่านพ่อ
เหยาเหยาหมดสติไป พอนางฟื้นขึ้นมา
เหยาเหยา
เรื่องแรกที่นางคิดคือเรื่องของกัวเลี่ยง
ดื่มน้ำชาร้อนๆก่อนอ่ะ
ขอบคุณพี่อู
อืม
พี่อูคะ
อืม
กัวเลี่ยงเป็นยังไงบ้าง
เออคือ เฮ้ย
ฮะ หรือว่าเกิดเรื่องกับเขา
อ๋อ ไม่ใช่ เขาไม่เป็นไรหรอก วันนี้ก็ไปที่บ้านสกุลกัวก็เห็นกัวเลี่ยงและหลินหยีอี้เขาแต่งงานกัน
เหยาเหยาได้ยินเรื่องนี้นางรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก นางคิดว่าที่ผ่านมากัวเลี่ยงหลอกนางมาตลอด
กัวเลี่ยงแต่งงานแล้วงั้นเหรอ ในเมื่อเขายังไม่ตาย ข้าก็จะไม่ให้อภัยเขา เขาจะต้องชดใช้อย่างสาสม
อ๋อนายท่านหยาง นางคือน้องสาวข้าโอ้ เราเจ้าชื่ออะไร อยากทำงานที่นี่
นายท่านหยาง
อืม
ข้าชื่อหยางอินเหมย
อืม
ขอให้ท่านโปรดรับข้าไว้ด้วยเถอะค่ะ
อูคุยสืบมาว่าท่านหยางและท่านกัวทำการค้าร่วมกันดังนั้นเหยาเหยาจึงกลายเป็นหยางอินเหมยนางไปอยู่ในบ้านสกุลหยางเป็นลูกเลี้ยงสกุลหยาง นางหวังที่จะเข้าบ้านสกุลกัว ส่วนกัวติ่งซานเขาก็รังเกียจผู้หญิงที่ชื่อเหยาเหยา แต่ไม่รู้ว่าอินเหมยก็คือเหยาเหยาเขาก็เลยแต่งนางเป็นภรรยาคนที่สอง
<laughs> ซือถูฮูหยิน เจ้าช่างแต่งเรื่องเก่งจริงๆแต่งนิยายได้เหมือนจริงมาก
จะเหมือนหรือไม่เหมือน คงจะต้องให้อูคุยหยวนมายืนยัน
เหยาเหยา ข้าขอโทษเจ้าด้วย
อูคุยหยวน ขอให้เจ้าพูดเรื่องแผนการออกมา คืนวันนั้นหัวหน้าลีเชิญทุกคนมาที่บ้าน ทำให้ผู้เจ้าได้โอกาสในการวางแผน รักกัน3 ปี สุดท้ายกัวเลี่ยงก็แต่งงานทำให้เหยาเหยาเกิดความแค้นใจ แต่ว่ากัวเลี่ยงกลับรู้สึกเหมือนไม่มีอะไร ดังนั้นกัวหูหยินจึงลงมือทำตามแผน ในคืนนั้นน่ะนางได้ไล่รำที่เก่งรับลม และนาง ก็ต้องการล่อให้กัวเลี่ยงออกมา จากนั้นก็จะหาโอกาส ลงมือต่อเขา ไม่นึกว่า คนแรกที่เจอนาง ก็คือพ่อของเขา
อย่าเข้ามานะ
ถึงแม้ว่านางจะห้ามท่านกัวแล้วแต่อูคุยหยวนที่ซ่อนอยู่ในน้ำทำตามแผนฆ่ากัวเลี่ยงทันที นางคิดว่ากัวเลี่ยงไม่พูด นางยิ่งแค้นเขามาก
ท่านพ่อ
ครั้งแรกนางทำพลาด
ท่านพ่อ
ก็เลยให้อูคุยหยวนไปพบเพื่อวางแผนสอง
ท่านพ่อ
งานครั้งนี้ท่านจะต้องลงมือในคืนนี้รู้ไหม
ข้ารู้ละ
กัวเลี่ยง เจ้าจำไม่ได้จริงๆ
ข้าจำอะไรไม่ได้
นางสอบถามกัวเลี่ยง แต่ว่ากัวเลี่ยงจำนางไม่ได้ นางแค้นใจมากจึงให้อูคุยหยวนลงมือ ในช่วงที่อูคุยหยวนเข้ามาในห้องโถงเพื่อจะลงมือ คิดไม่ถึงว่า หยีอี้เข้ามาพอดี หยีอี้ก็เลยช่วยบังกัวเลี่ยงไว้
ฮะ ยี ยี ยี
และในเรื่องนี้ หัวหน้าหลีก็ถามความจริงจากอาสะใภ้แล้ว ในช่วงที่กัวฮูหยิน รีบเร่งจัดงานศพให้ท่านกัว นางกลับเจอความลับเกี่ยวกับกัวเลี่ยง
ข้ารู้นะว่าเจ้าเป็นใคร และยังรู้ว่าทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่สวนหลังบ้าน
เจ้ามีจดหมายนี้ได้ยังไง
ที่แท้กัวเลี่ยง เป็นลูกที่เกิดจากผู้ชายคนอื่น มิน่าล่ะ ท่านพี่ให้เจ้ามาอยู่นี่
ตอนนี้ท่านพี่ตายไปแล้ว เจ้าคิดจะแก้แค้นเพราะเรื่อง3 ปีก่อนใช่ไหมล่ะ
เจ้ารู้หรือว่าข้าเป็นใคร
เรื่องราวในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นความลับได้หรอก
เพื่อปกป้องกัวเลี่ยงแล้วเหอซือยอมรับเงื่อนไขที่กัวฮูหยินได้เสนอให้ ว่าจะไม่พูดถึงฐานะของกัวเลี่ยง ทั้งหมดคือเหตุผลที่นางคิดฆ่ากัวเลี่ยง แต่เรื่องทั้งหมด นางเหอซือแบกรับแทนกัวเลี่ยง
ทำไมเป็นอย่างนี้ เรื่องเป็นมายังไงกันแน่
เรื่องนี้ต้องถามกัวฮูหยิน กัวฮูหยิน กลัวข้าจะทำลายแผนนาง นางจึงเขียนจดหมายให้ข้ากลับไปบ้าน บังเอิญช่วงนั้น หัวหน้าหลีติดตามคดีของกุยเจี้ยนโฉ เพื่อไม่ให้มาสนใจเรื่องนาง ทั้งหมด นางนั่นแหละเป็นคนคิดขึ้นมา คนที่ร่วมมือกับนางครั้งนี้ คือศิษย์พี่ของกุยเชี่ยนโฉ ขุนอูคุย ก็คืออูคุยหยวน คืนที่อยู่ศาลเจ้าข้าได้ยินเจ้ากับกุยเจี้ยนโฉคุยกัน ฟังคำพูดข้าก็รู้ว่า คืออูคุยหยวน หลังจากเมื่อคืนนี้ ข้าจึงแน่ใจว่าเป็นเขา
ข้าเป็นคนฆ่าเขาเอง เรื่องนี้กัวหูหยินไม่เกี่ยว
อูคุยหยวน ข้าไม่เข้าใจจริงๆเจ้าถอนตัวจากยุทธภพแล้วทำไมต้องมายุ่งเรื่องนี้ด้วย
ข้าผิดเองที่ฝังใจกับอดีต ข้าคิดว่ากัวเลี่ยงคือคู่ครองของข้าแต่ว่าเขากลับจำข้าไม่ได้เลยแม้แต่น้อย คิดไม่ถึงว่าเขาจะจำข้าไม่ได้จริงๆ <laughs> งั้นเวลาของข้าเมื่อ3 ปีก่อนก็สูญเปล่า แล้วข้าต้องอยู่ข้างกายของท่านกัวไปเพื่ออะไรกันล่ะ
สวรรค์ ทำไมถึงกลั่นแกล้งข้าแบบนี้
ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ผ่านไปแล้วจริงๆ3 ปีก่อน ข้ากระโดดน้ำ เพื่อฆ่าตัวตาย ตอนนั้นโอกาสจะรอดแทบไม่มีเลย ข้าแค้นท่านกัวที่เขาดูถูกข้า เขาเองก็เคยต่ำต้อย ไม่ต่างไปจากข้า อีกคนที่ข้าแค้นก็คือกัวเลี่ยง เพราะว่าข้ารักเขามาก แต่ว่าเขากลับลืมข้า แต่คนที่รักข้า ข้ากลับไม่รักเขา ข้าทำให้เขาผิดหวัง พี่อู ข้าขอโทษ
เหยาเหยา
ความจริง ท่านมีชีวิตที่ดี ข้าทำให้ท่านต้องมือเปื้อนเลือด ข้าขอโทษพี่อู ข้าฆ่าเขาเอง
ไม่นะไม่ ข้าทำให้เจ้าสมหวังไม่ได้ เป็นความผิดของข้า เป็นความผิดของข้าเอง คุณท่านฟังนะ ข้าเป็นคนฆ่าเขามาจับข้าสิข้ามาจับข้าเลย
ทั้งหมดข้าเป็นคนก่อขึ้น ชาติหน้าข้าจะชดใช้ให้กับท่าน กัวเลี่ยง ขอให้เจ้ากับหยีอี้มีความสุขตลอดไป
เก่งรับลมที่สวยอย่างเงี้ย คิดไม่ถึงจริงๆว่าจะเกิดเรื่องได้มากมาย ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงคนนี้ จะรักแรงเกลียดแรงได้ขนาดนี้
ที่นี่ไม่มีเงาผีหรือว่าปีศาจ มันช่างเย็นสบาย แล้วก็ดูดีเหลือเกิน
มันเต็มไปด้วยความทรงจำของความรัก หรือว่าที่แห่งนี้เป็นที่แห่งความสุขของคู่ชีวิต <laughs> อะฮะนี่บอกมาสิว่าข้ามีเหตุผลหรือเปล่า ตอบข้ามาสิ
มาเร็ว
เดี๋ยวก่อนสิรอข้าด้วยพวกเจ้ายังไม่ตอบข้าเลย
假如那一天欲望蒙蔽了双眼，眼前只剩下空白。假如那一天，仇恨迷失了心灵，不懂什么是伤害。爱与情长，爱与恨的纠缠，留下多少凄苦，印证我的未来。爱与情长，爱与恨的纠缠，留下多少凄苦，印证我的未来。啊，没了方向，我怎样去爱？怎样去爱？